อ่าวันนี้นะครับช่างฟิล์มนะครับของเรานะครับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ป่วยไปสามวันนะครับไข้หวัดใหญ่นะครับ อ่า โอ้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  โอ้ ช่างฟิล์ม อันนี้เขาให้ทำอะไร
เปลี่ยนก้าน
เปลี่ยนก้าน อ่าคันนี้นะครับเปลี่ยนก้านเปลี่ยนก้านนะครับก้านหลวม เนื่องจากว่าขี่แล้วมันดังนะครับมีเสียงมีอาการดังนะครับกลอกกลอกแกลกๆนะครับ คว้านใหม่ได้ไม่นานก็หลวมอีกนะครับ อ่าถึงคิวแล้วนะครับถึงเวลา ที่จะต้องชำแหละสักทีนะครับนี่ อ่ะ ก็อันนี้แคร้งเอามาทำไมนี่
ให้เปลี่ยนใส่แคร้งตัวนี้
ใส่แคร้งตัวนี้
ครับ
แบบไหนและตัวนั้นน่ะแคร้งตัวนั้นน่ะ
เพราะว่าไอ้แคร้งตัวนี้อะ เลขมันตรงกับเล่ม
อ๋อครับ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 โอเคโอเคนะครับนี่ อันนี้เป็นเวฟเฮ้ยไม่ใช่เวฟสิอะไรนะ <laughs> ฟิล์ม ฮะ นันทิดาใช่ไหมเออ นี่นะครับในตำนานนะครับ Honda นะครับ Super เจ็ดร้อย นะครับ ก็ ถ้าเรียกเรียกกันนะครับก็รุ่นนันทิดานะครับตอนนั้นเป็นนันทิดานะครับเป็นฟรีเซนเตอร์นะครับ พูดง่ายๆนะครับ C เจ็ดร้อย นะครับผมอ่า นะครับก็คันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนก้านนะครับเปลี่ยนก้านใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนแคร้งแล้วก็จะใส่ลูกห้าสามนะครับแล้วก็จะใส่แคมเบอร์หนึ่งให้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นรถทริปนะครับผม นี่ C เจ็ดร้อย นะครับนี่ นี่ยางนะครับที่พี่ๆน้องๆถามหานะครับ ตัวนี้นะครับหาซื้อได้นะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆนะครับเป็นลาย อาร์ สี่ร้อย นะครับนี่เป็นลายตรงนะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนี่ ช่างฟิล์มของเราก็กำลังจะชำแหละนะครับวันนี้วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่เก้า อ่านะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็มีหลายๆท่านนะครับถามมานะครับเกี่ยวกับตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็นโช้คหลังนะครับ ของเวฟทั่วไปนะครับ เราผ่าสปริงออกนะครับแล้วก็มาใส่นะครับ เพื่อให้มันหนืดนะครับเวลาตกหลุมมันไม่โยกนะครับเรียกง่ายๆเหมือนกันสะบัดนะครับ อ่ะยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะ ทีมขึ้นโยก นี่นะครับการทำงานนี่ นี่ฮึบ ฮึบ ฮึบ อ่าโอเค แครงด้านไหนทีนที่จะใช้ไอ้ไอ้ไอ้หมายเลขเครื่อง
น่าจะฝั่งนี้
หืม
เนี่ยฝั่งนี้
ฝั่งซ้ายเนาะ อ่ะแกะมานะครับ